หรือว่าคุณเพ้งหัวหน้าพรรคประชาชนครับ
สวัสดีครับ
คุณทชัยธวัฒน์ตุลาธนครับคุณกรุณพลเพ็งสุวรรณ
ยินดีต้อนรับสู่ งานสงกรานต์ปีใหม่เมืองลำพูนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ
ปีแล้ว ถ่ายไว้แต่ว่า อุบิเหตุนะเมมพังก่อนไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ
คุณไอซ์รัชนกศรีนอกก็อยู่ร่วมขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนของเราด้วยนะครับ
ไม่ได้ตัดคลิปเลย เดี๋ยวสักครู่ก็จะเดินขบวนแล้วครับของอบจลำพูน
ดังนั้นใครต้องการ ปะแป้งหรือว่าสาดน้ำ
ถ่ายปีนี้ลงปีหน้า
ที่ผมได้กล่าวมาก็อย่าลืมติดตามไฮไลท์สำคัญขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ
อ่าอยู่พี่ทีอ่าพี่เอ็มนะครับ เจ้าประจำ พี่ธงครับ เจ้าเดิม นี่มาแล้วพี่เพชรอยู่นี่วิ่งมาแล้วพี่เพชรไปแล้ว เขาอยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน พี่หมอเฟิร์นเห็นไหมเห็นเพชรการลุนไหม ระหว่างเพชรกับปอ โอเคเดี๋ยวรอเปิดกระบวนนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝาก ครับเตรียมตั้งขบวนแล้วนะครับ ของอบจลำพูนปีนี้เป็นเสื้อมัดย้อมสีสีส้มน้ำเงินนะครับ อีกสักครู่ก็รอท่าน นายกเฮงวีระเดชนะครับมาเปิดขบวน ครับ จลำพูนจะเป็นขบวนแรกหรือสุดท้ายไม่แน่ใจนะ นี้แดดดีมากครับฟ้าแบบเปิดเลยสว่างเลยนะ เป็นกระบวนจักรยานน้องๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเป็นน้องๆสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมาแล้วนะครับ มาถ่ายรูปที่รถนำขบวนของอบจลำพูนนะครับส่งน้ำครูบาศรีวิชัยนะครับ คนเริ่มบนถนนก็เริ่มแน่นแล้วครับตั้งขบวน วิดีโอก็ได้ ได้ไปแล้ว
นะคร
เอาเริ่มเดินขบวนแล้วนะครับ
ได้สรงน้ำพระนะครับทั้ง พระหริภุญชัยบรมโพธิสัตว์ครับรูปปั้นเหมือนของครูบาเจ้าศรีวิชัย
เหมือนเดิมครับอยู่ท้ายขบวน
ครูบาพรหมาพรหมจักโกครูบาชัยวงศาพัฒนา
มาถามดรแจ็คดีกว่าว่านี่คอนเซปต์งานเป็นไงครับ คอนเซปต์งานสีสันหลากหลายครับ
รวมถึงครูบาอภิชัยขาวปีด้วยนะครับไฮไลท์สำคัญขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในปีนี้นะครับนอกเหนือจากท่านนายก
แค่นี้เลยเหรอพี่อันนี้หลอก สวัสดีครับครูยิ้มเลยนะ
เหมือนอยากมีบทอะผมไม่ได้เตรียมคำพูดอะไร
วีระเดชผู้พิสิทธิ์นายกเมืองแล้วนะครับ
เอาเดี๋ยว
เลย
เรายังมี
ไว้รอบหน้ารอบหน้า
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณณัฐ
วันนี้มากับใครก็มากับใคร
มากับน้องชายครับ
พงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
อ้าวน้องชายนะ
นี่น้องชายน้องชาย
คุณธวัชชัยตุลา
ชายอยู่นี่
น้องชายน้องชาย
ธน คุณรัชนกศรีนอกนะ
น้องชาย
อ่าบ๊ายบายกล้องหน่อย
ครับร่วมเดินขบวนกับเราด้วยนะครับดังนั้นใครที่ต้องการนะครับก็มีความที่เห็นและกล่าวในงานมาสามารถทักทายรวมถึง
มาไหม หมดเมาหรือยังครับน้องชายเมาหรือยังเมาไหม เมาไหม ไม่เมานะโอเค
ปะแป้งนะครับรดน้ำได้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่เมืองลำพูนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในปีนี้ได้ครับ
เดี๋ยวเราระหว่างนี้ก็ค่อยเดินไปก่อนนะ เฮ้ยเราไอ้มอง เรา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 เดินท้ายขบวนใช่ไหมพี่สุดท้ายเลยเหรอโอเค ขบวนที่สองแต่เรา
เรื่องแน่นอน
อ่าสวัสดีปีใหม่เมืองนะครับอยู่กับขอจอแล้วก็ใบเฟิร์นนะครับ
เข้ากิจกรรมประเวณี ของเมืองลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ได้
โดยการดำเนินการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
เป็นไงบ้างวันนี้ โดนมากี่รอบแล้วเนี่ย
นำโดยท่านนายกเฮงวีระเดชผู้พิสิทธิ์
ไม่ถึงไม่โดนสาดไปกี่ ตั้งแต่เช้าแล้วนะโดนสาดเลยไหม
โดนสาด
น้ำเย็นมากเลย
เย็นขนาดเจ้าสวัสดีปีใหม่
โอ้โห สวัสดีปีใหม่นะครับ
มาแอลปีใหม่ลำพูนกัน
อ่าเลยเชิญนะยังทันอยู่นะตอนนี้ยังทันอยู่นะ อ่า นะครับในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกอยู่นะครับ มีอยู่คนหนึ่งก็นั่งเงียบเลยมันนะ เดินตึงๆตั้งแต่
ดีใจนะปีนี้ไม่หาย
อ๋อ
ปีที่แล้วหาไม่เจอ
รู้สึกเดินเงียบๆนะมันนะ ดูสเต็ปของสแตมนะสเต็ปสปอนะข้างหลัง ครับพี่ทีมมาแล้วนะครับ ไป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 
โดยที่นะครับเส้นทางพ่อแม่พี่น้องอยู่ในขณะนี้
เดินพี่ทีมมาพี่ทีมมาพี่ทีมมาข้างหลัง ไปหน่อยครับ
เป็น รถขบวนแห่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือว่าอบจลำพูนครับซึ่งได้จะเป็นการร่วมขบวนแห่พระนะครับเพื่อร่วมในงานประเวณีปีใหม่เมืองลำพูนประจำปี
ครับ เข้าไปเลย ไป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 
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้อัญเชิญพระหริภุญชัยบรมโพ ที่สามครับรูปปั้นเหมือนของครูบาเจ้าศรีวิชัยสำคัญของวันนี้นะครับมาถึงแล้วนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับตอนนี้ได้อยู่ในขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนแล้วท่านไหนที่ต้องการจะปะแป้งหดน้ำนะครับสามารถพบคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ที่ขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับนอกเหนือจากคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
ข้างหลังข้างหลัง ไอ้อยู่ข้างหลังไอ้อยู่ข้างหลัง อ่าท่านประธานเฟรมนะครับ ครับผมไหน อาเชิญครับ
หรือว่าอบจลำพูนยังได้รับเกียรติต้อนรับท่านหัวหน้าเทงณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับทั้งสองท่านอยู่ใน
อ่า เทงไปเทง
ริ้วขบวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนรวมถึงคุณกรุณพลเพียรสุวรรณนะครับก็อยู่ในขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนแล้วนะครับท่านไหนที่ต้องการพบนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญ
เทงครับ อ่าเจอพี่พี่เพชรมาแล้วนะครับ อ่า อ่าเราถ่ายวิดีโอไว้ให้ แรกนะครับ อันนี้เพิ่งเดินมาได้ประมาณห้าร้อยเมตรเองนะ
ไทยครับครูบาพรหมาเทมจักโกครูบาชัยยาวงศาพัฒนาครูบาวิชัยชัยหาศรี มีครูบามาประดิษฐานไว้บนรถขบวนแห่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนที่จังหวัดลำพูนจะได้ทำการจัดกิจกรรมช่วงช่วงท้ายปีในเมืองลำพูนมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีการสาธิตการทำขนมจอกนะครับ
พี่เคนะครับพี่เค
หนึ่งพันสี่ร้อยลูกการทำตุงไส้หมูรวมถึงการทำหมากตุงหมากตุงเครื่องสักการะพื้นเมืองและการตุน
สุดยอด สาวๆไปกรี๊ดกับพี่เพชรหมดเลย
นะครับน้ำพระประกาศบังโกให้กับพ่อแม่พี่น้องถ้าหากว่าเสร็จสิ้นจากกิจกรรมขบวนแห่
ครับผม อยู่ช่อง POREVER ครับ
ข้ามจังหวัด
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ของปีนี้เรียบร้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปแอ่วบริเวณเชิงสะพานก้าวขาวนะครับบริเวณศูนย์ท่องเที่ยวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนช่วงเย็นนี้จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบร่วมสมัยนะครับและวงดนตรีพื้นถิ่นอย่างเต็มรูปแบบวันนี้ทางอบจลำพูนโดยท่านนายก
บ๊ายบาย มิมี่นะครับ ได้เลยครับ ได้พี่ไปแปะให้นะครับ อ่า เมื่อกี้น้องเขาแปะไอจีให้แล้วนะน้องเขาแปะไอจีแล้ว
วงดนตรีให้กับทุกท่านได้ร่วมงานในเวทีในวันที่หนึ่งสองวงที่ลำพูนครับนอกเหนือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนท่านหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงพี่น้องโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลจากจังหวัดเพชรบุรีโรงพยาบาลแล้วนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณเอกณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคุณกรุณพลเพียรสุวรรณที่ชีวิตเสียงรวมถึงคุณไทยพัฒน์เพียรสุวรรณลำพูนนะครับก็เชิญชวนได้ปะแป้งนะครับและก็หดน้ำแห่งคนสงกรานต์ของจังหวัดลำพูนและอบจลำพูนครับ
อ่า นี่พี่หนึ่งนะครับ อ่า เอาดู
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับคุณเทณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคุณกรุณพลเพียรสุวรรณครับวันนี้
โอ้ อ่าลูกี้นะครับอ่า
สามารถเรียนเชิญคุณไทยธนเพียรสุวรรณ ได้อยู่ในขบวนแห่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเรียบร้อยครับ
ครับผม เนาะ อ่าดีมากเลยปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วอีก
ใช่ค่ะวันนี้ขบวน
เนาะ ป้ายขององค์การบริหารจังหวัดลำพูนนะครับ ก็นำโดยคณะผู้บริหารนะครับ ท่านนายกวีระเดชผู้วิสิทธิ์นะครับแล้วก็ผอส่วนราชการนะครับ งานพี่แต้มนะครับชัยธวัฒน์ พี่ดิกมาแล้วครับโดนล้อม ได้ละได้ละโดนล้อม อาคาเจียวไป
เอ๊สนใจขบวนบ้างสิ
ขณะนี้อยู่บริเวณหน้าสถานีตำรวจนะครับ มาพี่ฟุกโดนแล้วครับพี่ฟุก อ่าขอบคุณท่านผอต้อมเลยนะครับ
อยากถ่ายกับคุณเทงอะค่ะ
ฮะ
อยากถ่ายกับพี่ทาค่ะ
อ๋อ ว่าไงคุยอะไรหน่อยไหม อ่ามาเลย บ๊ายบายโอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ผ่านบริเวณกลางเมืองลำพูนนะครับ ประชาชนเยอะมาก มารอส่งน้ำนะครับ ว่า ไอหนึ่งไอหนึ่งไอหนึ่ง แต้มโอเคครับพี่ฮอตครับ อ่าน้องแคทสวัสดีอ่า ข้างหน้าจะเป็นช่วงแยกของปั๊มสามทหารแล้วนะครับก็เป็นประตูลี้แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะขบวน ไปที่ศูนย์ท่องเที่ยว เนี่ยก็เด็ดน้องสาวนะน้องสาว เดี๋ยวเก๋ครับกระแตนะครับ อาพี่นกยูงนะครับ มาถึงตรงบริเวณปั๊มสามทหารแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นประตูลี้เราจะขบวนจะเคลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับ ไงยังไหวอยู่นะยังไหวนะ ครับพี่นายไหวนะครับ เอาพี่นกยูงครับพี่ไหวนะ ก็ตามตัวพี่ธงเจอแล้วนะหายไปตั้งนาน เจอตัวพี่ธงเนี่ยหายไปตั้งนาน
ที่ไปกับเพื่อนมาอยู่เพื่อนพี่หาย
นะครับสาวๆกองสาธารณสุขนะฝั่งนี้ มีผู้ชายอยู่หนึ่งคนอยู่ตรงนี้สาธารณสุข
แต่ปีนี้อามินไม่หายก็ดีใจแล้ว
ใช่
ปีที่แล้วหาย
หายหรือยับ
ไม่มันก็ต้องเข้าใจปีนี้ไม่รู้จะตามใครมันเยอะจัด
ไปเจอพี่บอยนะครับผู้ชายที่หล่อที่สุดในอบจลำพูน
ไฮโซบอย
ไฮโซบอยครับสุดยอดแล้ว
ตัวตึกแล้วไม่ต
ทำผู้หญิงช้ำใจมามากตอนนักแล้ว แต่เอ็มหายนะ ครับถึงบริเวณข่วงเมืองแล้วนะครับก็อ่า อาจจะเรียกว่าอะไรประปาตรงประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูนนะครับ คนแน่นมาก ขบวนน้ำพระธาตุนะครับใกล้ถึงบริเวณแยก เดี๋ยวไปดู step ที่หนึ่ง step ที่หนึ่ง step ที่สอง <laughs> ไม่ไม่เปลี่ยนไม่ต่างกันเลย
ตอนนี้มี step เดียวเลย
มี step เดียวอยู่เหรอ ครับตอนนี้ขบวนอบจลำพูนก็มาถึงบริเวณสี่แยก จังหวัดลำพูนแล้วนะครับ อาจจะเราไป standby สวัสดีครับ วันนี้นะครับที่บริเวณศูนย์ท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนนะก็จะมี ซุ้มม่านน้ำนะครับซุ้มม่านน้ำนะครับแล้วก็มี ดนตรีนะครับวง เลมอนแบนด์นะฮะ รถดับเพลิงพร้อมแล้ว ครับท่านนายกนะครับ นายกเฮงนะครับวีระเดช
ต้อนรับทุกท่านทุกคนเจ้าที่มาเยือนเมืองละปูนในเทศกาลปีใหม่เมืองสงกรานต์จังหวัดละปูนในปีนี้
วิจิตร ครับ ครับ
สิบสาม เมษายนนะเจ้า
เจ้าโอนะ
ก็เป็นแห่งหนึ่งวาระสำคัญเจ้าที่ทางพี่น้องชาวละปูนเจ้าจะได้
ขึ้นมาเลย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 ขึ้นมา
ล้านนาเจ้าสำหรับบริเวณตรงนี้ครัวเจ้าเขาก็จะมีครัวม่วนแต๊ปีใหม่เมืองละปูนกิจกรรมการโอ้ครัวเมืองเจ้าซึ่งที่ใจรัตนาอาหารโตพลังกันได้ตลอดทั้งวันเลย
ดมฉีดแล้วดมฉีด ครับขบวนสงกรานต์ลำพูนนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว แยกย้ายไปเล่นน้ำกันต่อนะมี อะไรนะมี ดนตรีครับมีคอนเสิร์ตต่อรอบเย็นนะครับก็ขออนุญาตปิดกล้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สงกรานต์ปีหน้าหรือว่าพรุ่งนี้ว่าไงดีบ๊ายบาย
คนไทยเขาเรียกสงกรานต์บางคนก็ลาหยุดงานไปแอ่วสงกรานต์ปีใหม่ หมู่เฮาก็ที่บ้านถ้าใจไปแอ่วปีใหม่ปิ๊กไปบ้านเฮา
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนแต่ดำหัวพ่อแม่คนแก่คนเฒ่า ขอเจิญไปเอาต้วยกัน ไปฮู้ไปหัน ประเพณีเฮา กินเอื้องเสียงซึ้งซึ้งใจ ไปเอาปีใหม่ปิกไปบ้านเฮา